ไหนเห็ดอันไหน อ๋อเห็ดน้ำหมาก โอ้ วันนี้ฝนตกอากาศดีครับ
อากาศเย็นจ้อย
อากาศเย็นจ้อยอากาศดีๆก็บ่มาเข้าป่า
เย็นจ้อย
มันร้อนเนอะมากอากาศเย็น
แม่ตรงนี้บานหมดเลย
เบิ่งเห็ดค่ะเห็ดค่ะ ยังมาตุ่มกันนะ แต่จะสร้างน้ำสู พูดสร้างคิดสร้างอีกต่างหากไม่มีความฟอร์ม เก็บเห็ดกับพี่น้อง อากาศดีๆกับบ่มาฝนตก พากันกินข้าวโซเลกันอยู่ค่ะ ไหนอันนี้ เป็นอะไรอ่ะ ดีนะที่มันไม่มียุงอ่ะ มือหนึ่งถือมือหนึ่งปาดโทษที่นะคะพี่น้อง ปาดได้เลยก็เอามาร์กไว้คือเก่า ปกไว้ให้มันเชื่อขึ้นอีก ป้ามัน ออกบานเลยเนาะ ฝุ่นเขมร กัมพูชามาแบบบ่ได้รับเชิญโอ้ยฝนก็ตกแห้งแต่ละบาดนี่ มันสิฮอดพอชั่วโมงบ่ล่ะหือ <laughs> มันสิฮอดพอชั่วโมงบ่คะ
เอาอย่างนี้
ก็มันไม่มีให้เจอดิ โอ้ยเอวเอวเอวจะรอดบ่เนาะค่ะพี่น้อง ได้ซ้ำนี้ละค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะฝนตก
อันลืมถ่ายคลิปเบิ่งค่ะ เมื่อวาน ไปหา เพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ ว่าจะไปกินข้าวกินน้ำ ไปมาก็ได้เข้าป่าพาไปเข้าป่าเก็บไปเบิ่งยางเบิ่งกันสักชั่วโมงหนึงค่ะ ไปได้มาเพิ่นให้เก็บมาเพิ่นก็ให้มาว่าเฮาก็เก็บบ่ค่อยได้หลายค่ะเนี่ยได้ส่ำนี้ละค่ะก่อนจะทำเฮาต้องเอามาล้างแล้วก็ผ่าตรงกลางนะคะ ผ่าตรงกลางเราดูว่ามีหนอนมีอะไรไหมล้าง ทำความสะอาดล้างไม่ต้องล้างสะอาดมากเพราะเราดูว่าเศษใบไม้นี่อะไรแล้วเราก็ค่อยมาต้มต้มแล้วก็เอาเกลือใส่เราก็ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ หั่นเป็นแบบนี้นะเป็นแผ่นค่ะพี่น้อง ทำความสะอาดเอาของเก็บไปกิน โอ้ไห่มาในช่องฟิตกับนี้ค่ะเก็บไว้ค่ะพี่น้อง ทำความสะอาด ไม่รู้นะแต่เราทำแบบนี้ด้วยค่ะ ถ้ามันเป็นดอกตุ่มๆเราก็ผ่า เป็นเสี้ยวกลางแบบนี้ไหมคะโอ้ยหล่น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 ผ่าเราจะได้เห็นว่ามันมีแมงมันมี มีแมงอะไรค่ะ แมงหรือหนอนอะไรนี่แหละค่ะ โอ้ยต้องลองต้องคิดจะสิเว้าจังใดกับพี่น้องค่ะ เว้าไทยยามใดลิ้นแข็งยามนั้นตะกี้ก็เว้าดีดีอยู่กรุงเทพฯอยู่มาหลายปีก็เว้าภาษาไทยบ่ได้เพราะว่าอยู่ฟินเว้าแต่ภาษาฟินกับภาษาลาวภาษาไทยก็บ่ค่อยได้เว้า เว้าแต่โคราชไทย ไทยไม่ได้พูดพูดแต่โคราช <laughs> โอ้ลำพึงลำพันอีกแล้วค่ะเอาค่ะก็สรุปว่าได้เห็ดมานี่ละเห็ดนี่ละค่ะพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งก็ทนเอาเบิ่งกดเบิ่งให้ได้เด้อค่ะพี่น้องผมเป็นกำลังใจให้กันได้เด้อค่ะ มือใหม่ค่ะมือใหม่เร็ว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  ค่ะมาเบิ่งก็เลยได้ผักชีมานี่ค่ะ ผักชีน่ะเพิ่นเก็บไว้ให้ทำความสะอาดให้ อย่างดีเด้อนะแม่นบ่ทำความอย่างดีให้อย่างดีน่ะก็เลยให้เพิ่นค่าเป็นสินน้ำใจค่าปุ๋ยค่าเมล็ดเขานั่นล่ะเนื่องวันหน้าไปจะได้ไปเฮ็ดอีกนี่อย่างดีเลยทำความสะอาดให้อย่างดีเลยเฮาก็แค่มันลอยๆบ่เท่าใดเด้นี่ตัดออกก็เอาล้างทำความสะอาดอีกรอบนึง มันก็ทำความสะอาดที่เฮาสิเอาเก็บเข้าไปช่องฟรีซจากเบิ่งก่อนว่าสิเก็บไปกินจักหน่อยนี่สดๆนี่ เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเอาแค่นี้ก่อนนะคะ เอาค่ะต่อค่ะต่อเมื่อกี้ว่าสิต่อค่ะอันก็เลยได้โอเมนามาค่ะแซ่บๆค่ะบ้านไปเอาน้ำบ้านหมู่ไปส่งเขาเมื่อวานก็เลยไปเอา กินกับเกลือก็สิแซ่บสมๆคัดกินมื้อเช้ากินกับขนมปังทาเนยขนมปังแล้วก็กินแซ่บอยู่กับพี่น้อง หั่นแผ่นบางๆกินกับขนมปังมื้อเช้านี่แซ่บเด้ แล้วก็ได้ยอดบะอือกับใบบะอือยอดบะอือค่ะปัจจุบันได้มาล้างเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ผักชีอันนี้นะคะ ได้หยุดงานค่ะก็ได้บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่สำบายก็เลย ยอดบะอือค่ะเป็นมา ลอกตรงนี้ออก ลอกคราบครึ่งรุ่นบ่ค่ะ <laughs> บ่แม่นนะคะบ่เล่นซื่อๆนะคะอันลอกแล้วก็เอาไปต้มกินกับน้ำพริก เมื่อวานหมู่ว่าเขาจะเอา อันนั้นมาให้ก็ลืมค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะแล้วก็ได้อันนี้มาอีกค่ะ ผู้ใหญ่ใจดีได้ไอ้ลูกพวกลูกค้ามาเอาอยากมาล้างเรามากินแซ่พริกผงน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็แซ่คือใบยมดองไหมน้ำจิ้มไหมแล้วก็แช่ไว้ตู้เย็นมาซองก็ลองเฮ็ดกินแล้วค่ะผู้ใดอยากกินแบบนี้แต่ว่า ของดิฉันมากินแบบนี้นะคะแต่บางคนคนไทยก็ดีเป็นอีกอย่างหนึ่งคนไทยเขา อันนี้อันเฮ็ดหัวไว้สร้างสรรค์แต่อันแปรรูปออกมาเป็น คล้ายๆคือบักม่วงกวนแต่ว่าบ่แม่นบักม่วงกวนค่ะ มื้อเช้านั่งกินบ่แม่นหมดแล้วบ่เออหมดอีหลีจ้ะมื้อเช้านั่งกินไปอันนึงแซ่บอยู่กับพี่น้องนี่ค่ะมันไปกวนก็ไปเอาเกลือน้ำตาลใส่กวนใส่น้ำน้อยๆกวนจนคือกวนบักม่วงล่ะเอาบักม่วงตากแบบนี้ไหมคะ ก็เคยเฮ็ดอยู่ค่ะมันก็บ่แม่นสิเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดยากอยู่ค่ะมันก็ลอกออกนะเพิ่นให้มา2แผ่นนี่ เมื่อวานกินรู้สึกว่าจืดๆแล้วมื้อเช้ากินซิเลยเฮากินยาหลายก็บ่จักกับพี่น้องลิ้นจืดมาแล้วแล้วก็ลอกตรงนี้ไหมคะนี่ๆลอกเออก็แซ่บเลยเห็นมันน่ะเห็นมันน่ะลอกมันคือมะม่วงกวนแต่ว่า สูตรคล้ายๆมะม่วงกวนแต่ว่าเฮาแปรรูป ตระกูลมันคล้ายๆตระกูลลูกเบอร์เบอรี่ไหมคะพี่น้อง เราใต้สิลิ้นแข็งอีกมันคล้ายๆเหมือนตระกูลลูกเบอร์เบอรี่บ้านเรา พอลูกเบอร์เบอรี่หมดหน้าแล้วลูกแดงก็จะเข้ามานะคะพี่น้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งในนะคะขอบคุณค่ะ นี่เก็บทำความสะอาดลูกแดงออกนะคะ เก็บมาแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดนะคะพี่น้องมันง่ายๆแล้วกัน มา เอาเก็บไปกินกับพี่น้อง อยากจะกินอะไรเปรี้ยวๆนะ ลิ้นจืดหมดแล้วค่ะกินยา หลายจนลิ้นจ๋าลิ้นซ้ายหมดแล้วค่ะ อยากจะใส่น้ำพริกน้ำปลาน้ำตาลใส่กล่องมากินตู้เย็น ทำความสะอาด ลูกสตรอเบอรี่อันนี้ก็กินได้ค่ะ กินไปได้รอบนึงค่ะ ใส่น้ำตาลจักหน่อยน้ำปลาจักหน่อย พริกผงจักหน่อย ค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอน สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะพี่น้องชาวเรือกันทุกคนทั่วโลก ก็ให้ชาวเรือทุกคนทั่วโลกสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ใส่น้ำตาลโอ้ยหน่อนาง พริกสักหน่อยนึง ไล่ตาหน่อยค่ะพี่น้อง เอาละไล่กินเผ็ด น้อยเดียว อยากกินของส้มไหมค่ะ ร้านไทยก็มีแต่บางอย่างไปบ่ฮอดไหมค่ะ แต่ก็สิข้างเข้าเมืองขับรถไปกินของ ในป่าไปซะก่อนค่ะ ส้มแก้วทันทีเลยค่ะพี่น้อง กินส้มแก้วแล้วค่อยก็ได้ ตักกินสิค่ะ ว่า มาลองกินเบิ่งกับพี่น้องเป็นบ่ถ้าบ่เชื่อ แซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้อง อร่อยค่ะ หน้าสดบ่ได้แต่งหน้าเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เสียงหน้าตาแบบนี้นะคะ อยากกินของส้มๆไหมครับพี่น้อง นี่ค่ะ อร่อยมากเลย อร่อย <laughs> ว่าผู้เดียวว่าเป็นผู้บ้านอีกจะค้ำกับ เมื่อวานเข้าป่าเมื่อวานตาบวมนั่นมาแพ้ กลับมาจามมาสั่น อ่ะไอ้จะค้ำกัน โอ้แซ่บแต่ว่า หมู่บอกว่าเอาอีกเอาอีกว่าพอแล้วพอแล้วย่านกินบ่หมดแม่ ย่านมันอยู่หลายมื้อเงินสิบ่แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ ว้ายว้าย มาเจ้าจักซองแล้วมันหลายคำแล้วดิ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนนะพี่น้อง งานผักชียังเต็มอยู่บ้านได้แล้วอยู่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ในอยเด้อค่ะ
อร่อย <laughs> เว้าผู้เดียวว่าเป็นผู้บ้า อีกจักคำก่อน หอมแฮง เมื่อวานเข้าป่า เมื่อวานตาบวมจังว่าแพ้ กลับมาจามว่าซั่น อ่ะ อีกจักคำก่อน โอ้ แซ่บแท้วะ หมู่บอกว่าเอาอีก เอาอีก ว่าพอแล้ว พอแล้ว ย้านกินบ่หมดแหมค่ะ ย้านมันอยู่หลายมื้อมันสิบ่แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ ว้าย ว้าย มาจะเอาจักสองแล้ว มันหลายคำแล้วเด้ <laughs> เอาแค่นี้ก่อนเด้อล่ะพี่น้อง งานผักชียังเต็มอยู่ บ่ทันได้แล้วอยู่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ